แกะกุ้งก่อนนะครับ นี่ครับขี้เป็นจะอยู่ในส่วนของหัวเนี่ยฮะเนี่ย คนที่แพ้กุ้งก็ตรงขี้เนี่ยนะฮะ ตัดหัวเสร็จนะครับแยกไว้ต่างหาก วันนี้จะมาผัด กุ้งผัดบรอกโคลีครับส่วนผสมก็จะมีกุ้งครับ มี หัวกุ้งพริกแดงจินดา มีกระเทียม แล้วก็บรอกโคลีแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปผัดกัน ใส่กระเทียมไปก่อนนะครับอันนี้เป็นสูตรใส่ มันกุ้งนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาครับ แล้วก็หัวกุ้งบรอกโคลีครับตามด้วยใส่น้ำเปล่าไป ปรุงด้วย <coughs> รสดีไปหน่อยครับ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส แล้วก็ซอสหอย ผมจะใส่กุ้งที่หลังนะเพราะว่าผัดบรอกโคลีให้ใกล้เคียงจะสุกก่อนเพราะว่าไม่งั้น ถ้าใส่กุ้งไปเลยเดี๋ยวกุ้งมันจะ สุกมากไปจะไม่อร่อยฮะ ใส่กุ้งครับ ใส่น้ำตาลเพิ่มไปนิด รสชาติก็ เค็มนิดครับเค็มนิดหวานหน่อย ให้มันกลมกล่อม อร่อยนะฮะ <coughs> พอแล้วครับ โอเคเราไปตักเสิร์ฟกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ กุ้งผัดบรอกโคลี สูตร หัวมันกุ้งนะครับใส่มันกุ้งเข้าไปด้วย ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้ เผื่ออาจจะเบื่อมันแจ้งเตือนบ่อยนะครับเพราะว่าผมลงกับข้าวบ่อยมากโอเคขอบคุณครับ